เช้านี้ฝนแรงมาก ตกติดต่อกันสองชั่วโมงกว่าแล้ว ข่าวด่วน ล่าสุดกรมอุตุประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ เริ่มบัดนี้ สิ้นสุดเดือนกุมภาพันธ์ หกแปด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาไทยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายนในช่วงเที่ยง วันนี้มินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝน ทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ รวมถึงอากาศหนาวเย็นที่จะเริ่มเข้ามา ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง และอากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ถึงแม้ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะเริ่มออกมาประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่ก็มีฝนแซมเข้ามาได้บางพื้นที่ เป็นฝนปนกับอากาศหนาวเย็น ซึ่งก็เป็นเช่นนี้ในทุกๆปีนะครับ ปีนี้ก็ไม่เว้นที่จะเกิดเหตุการณ์ฝนตกลงมา ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นเช่นเดิม โดยนะครับในวันนี้ พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่รอบนอก เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา โดยเฉพาะอำเภอน้ำยืนน้ำขุ่น รวมถึงสำโรง นาจรวย เดชอุดม ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาตั้งแต่สองนาฬิกาเรื่อยมานะครับ จนถึงบริเวณพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี ประมาณห้านาฬิกา ส่วนพื้นที่ศรีสะเกษเริ่มตกตั้งแต่หกนาฬิกา จนถึงเวลาประมาณแปดนาฬิกากว่าๆ เรียกกันได้เลยนะครับว่าสองชั่วโมงกว่าเลยในวันนี้ ที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมา ในบางช่วงก็มีฝนตกหนัก บางช่วงเป็นฝนปานกลาง และบางช่วงก็จะเป็นฝนรินนะครับ สลับกันไป ซึ่งนะครับ ก็มีการรองน้ำเอาไว้ใช้ ในช่วงที่คาดว่าฝนจะหมดไปนะครับ ก็เป็นผลดีในบางส่วน แต่ผลเสียก็จะทำให้ด้านของต้นข้าวที่หนักรวง เริ่มเพิ่มความชื้นเข้าไปอีกนะครับ ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ รวมถึงข้าวที่หนักก็จะทำให้ข้าวล้มนะครับ รวมถึงในด้านของลมกระโชกแรงที่เข้ามา ก็จะเป็นปัจจัยเสริมทำให้ในด้านของข้าวล้มเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้สำหรับใครที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วง หนึ่งถึงสาม วันนี้นะครับ ขอให้งดการเก็บเกี่ยวผลผลิตเอาไว้ก่อน โดยเฉพาะในวันนี้ ห้าถึงหก พฤศจิกายน ภาคอีสานต้องระวังนะคะในด้านของฝนที่จะแซมเข้ามาจากลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่เข้ามากวนใจในด้านของเกษตรกร ที่จะทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายนะครับ และหลังจากนี้เป็นต้นไป ในด้านของมวลอากาศเย็น ก็จะค่อยๆแผ่เสริมลงมาปกคลุม ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกประกาศในเรื่องของการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่ประเทศไทยเริ่มมีอากาศเย็นปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิต่ำสุดน้อยกว่า ยี่สิบสาม องศา ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และอากาศเย็นได้ขยายพื้นที่ครอบคลุมบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก ประกอบกับมีลมพัดปกคลุมประเทศไทย ที่ระดับความสูงต่ำกว่า สามพันห้าร้อย เมตร เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือลมตะวันออก ส่วนลมที่ระดับความสูงตั้งแต่ ห้าพัน เมตรขึ้นไป เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันตก และมีการกระจายตัวของฝนลดลงอย่างต่อเนื่อง เมื่อพิจารณาตามเงื่อนไขข้างต้นแล้ว ประเทศไทยได้เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างสมบูรณ์แล้ว ตั้งแต่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม ในช่วงต้นของเดือนพฤศจิกายนบริเวณประเทศไทยตอนบน จะยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ สำหรับภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม หกเจ็ด ประกาศ ณ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากอากาศที่หนาวเย็นแล้วนะครับ ยังคงมีฝนแซมเข้ามาได้บางพื้นที่ ซึ่งในวันนี้ภาคอีสานต้องระวัง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ จังหวัดนครพนม สกลนคร อุดรธานี กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา อาจจะมีฝนแทรกฝนแซมเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ที่บริเวณพื้นที่นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และสระแก้ว ส่วนภาคกลางจะเน้นบริเวณพื้นที่นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี จะมีฝนแทรกฝนแซมเข้ามาได้บางพื้นที่ โดยจะเริ่มแล้วนะครับ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำ ขอให้เตรียมตัวเฝ้าระวัง โดยเฉพาะพื้นที่ที่กำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงนี้ ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ ส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนเข้ามานะครับ ในทุกจังหวัด ตั้งแต่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนภาคเหนือนะครับเฝ้าระวังคลื่นลมตะวันตกที่จะเข้ามาก่อนในบางพื้นที่ ตั้งแต่บ่ายของวันนี้ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน และลำปาง โดยนะครับในวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลือง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ซึ่งสอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่ สิบ ในเรื่องของอากาศแปรปรวนประเทศไทย และฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ กระทบ ห้าถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภู จะมีอากาศเย็นถึงหนาว ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ทางตอนบน ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เย็นลง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิด ต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย ส่วนร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมผ่านบริเวณภาคใต้ ลงสู่อันดามันในขณะนี้ ขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ห้า พฤศจิกายน แจ้งเตือนภาคใต้บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ้งเตือนภาคใต้บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และระนอง ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนในวันนี้ ภาคเหนือ ก็จะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ